การที่อัลลอฮ์สร้างเราไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อให้เพียงแค่มีชีวิตอยู่ แต่เพื่อให้รู้ว่าทำไมถึงเราจะต้องมีชีวิตอยู่ อัลลอฮ์ตรัสไว้ในอัลกุรอานว่า และเราไม่ได้สร้างยินและมนุษย์เพื่ออื่นใด นอกจากเพื่อให้พวกเขาเคารพภักดีต่อเรา ประโยคนี้คือคำตอบของคำถามใหญ่ที่สุดในชีวิตเราว่าเราถูกส่งมาทำไม พระองค์ส่งเรามาเพื่ออิบาดะห์เพื่อการเคารพภักดี ไม่ใช่แค่การละหมาด การถือศีลอด หรือการไปฮัจญ์เท่านั้น แต่หมายถึงการใช้ทุกลมหายใจให้สอดคล้องกับสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงพอพระทัย เมื่อเราเข้าใจเป้าหมายของชีวิต เราจะเริ่มใช้เวลาอย่างระมัดระวังมากขึ้น เราจะไม่เสียเวลาเถียงกันในสิ่งที่เล็กน้อย ไม่ยึดติดกับดุนยาจนลืมอาคิเราะห์และจะเริ่มถามตัวเองเสมอว่าสิ่งที่ฉันทำอัลลอฮ์รักหรือไม่ ชีวิตคือการเดินทาง และทุกการเดินทางที่มีจุดหมายต้องมีเข็มทิศ เข็มทิศของเราก็คืออัลกุรอานและสุนนะห์มันจะพาเรากลับไปสู่บ้านเดิม บ้านที่พระองค์เตรียมไว้ นั่นก็คือสวนสวรรค์ อย่าให้เสียงของโลก ดุนยาทำให้เราลืมเสียงเรียกแห่งอาซาน อย่าให้ความเหนื่อยในวันนี้ลืมปลายทางนิรันดรของเรา เพราะทุกย่างก้าวที่เราอดทนในหนทางนี้กำลังพาเราเข้าใกล้อัลลอฮ์ทีละนิด อัลลอฮ์ตรัสว่าผู้ใดศรัทธาและกระทำความดี เราจะให้ชีวิตที่ดีแก่เขาอย่างแน่นอน ดังนั้นจงใช้ชีวิตเพื่อเหตุผลเดียวที่พระองค์ส่งเรามา เพื่อรู้จักอัลลอฮ์และกลับไปหาพระองค์ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ เราทุกคนไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อสะสมสิ่งของ แต่ถูกสร้างมาเพื่อสะสมความดี เพราะสิ่งเดียวที่เราจะนำกลับไปได้ คือสิ่งที่เราทำเพื่อพระองค์เท่านั้นค่ะ อินชาอัลลอฮ์